สวัสดีอีกรอบค่ะทุกคนมาค่ะ มาดูผ้าสวยๆกัน หลังจากไปเอามาแล้วตอนนี้อัดคลิปก่อนค่ะ เดี๋ยวไม่มีคลิปลงส่งงานช่องแดงเนาะ อันนี้มาใหม่นะคะ ตัวนี้เป็นผ้าปึก ปึกอะไรเนาะมาดูกัน หนูกรรไกรแม่ไปไหนหาให้หน่อยดิมาหยิบกรรไกรให้หน่อย อันนี้เป็นปึกช้างนะคะบนโต๊ะนี่ก็กองเต็มอยู่ กรรไกรใหญ่กรรไกรใหญ่ลูกกรรไกรใหญ่จะมาตัดตัวนี้ กรรไกรใหญ่ อันนี้ได้ปึกช้างมานะคะเดี๋ยวไม่มีงานส่งช่องแดงเนาะเดี๋ยวไม่มีงานส่งช่องแดง มาต่อ อันนี้ผ้าไหมอิตาลีนะ อันนี้เป็นแมวก็มีนะคะ ยังไม่รู้เลยว่าขนาดเท่าไหร่เพิ่งไปเอามา โอ้ อันนี้ปึกอยู่ประมาณไม้บรรทัดอยู่ไหนอยู่นั่นมีไหมหยิบไม้บรรทัดให้หน่อยครับ อันนี้เป็นปึกแมวนะบนโต๊ะอ่ะบนโต๊ะเขียนบิล อันนี้แมวปึกนี้แมว สวยมากค่ะ สามารถทำกางเกงได้ทำกางเกงเด็กทำกระโปรงเด็กได้นะคะรุ่นนี้ เอามาดิเร็วๆจะได้วัด อันนี้แมว อันนี้แมวอย่างเดียวเลย เอาเร็วมาเอามาเอามานี่ ติดเล่น อันนี้ปึกแมวนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 11 นิ้ว 11 นิ้วนะคะ กว้างอยู่ที่ 11 นิ้ว ความยาวนะคะ ความยาวอยู่ประมาณปึ๊บ20 กว้าง 11 ยาว 20 ทำอะไรได้บ้างทำเป็นกางเกงได้นะคะทำเป็นกางเกง มาต่อแวบเข้าแวบออก อันนี้ทำกางเกงเด็กได้นะคะ รุ่นนี้ช่างกิโลเลยใครสนใจทักมานะจะมีหลายสีแบบนี้ จะมีหลายสีแบบนี้ ผ้าเยอะมากตอนนี้ อาจจะให้ดู อันนี้เป็นปึกขมัดมาอย่างนี้ อันนี้กว้างประมาณเดียวกันน่ะ กว้างประมาณมัดนี้ก็จะเป็นลายแมวเท่านั้นนะคะ อันนี้กว้าง13 นิ้ว มัดนี้กว้าง13 นิ้วยาวประมาณ26ขึ้นนะคะ ยาวประมาณ26ขึ้นจะให้ดูชิ้น โอยาวนะคะทำอะไรได้บ้างเนี่ยลูกค้า ทำเป็นกางเกงเด็กได้นะคะ นี่ทำเป็นกางเกงเด็กได้นะพับลงอย่างนี้ อันนี้จะได้ตัวหนึ่งของเด็กนะคะ ไม่ใช่จะได้ขาข้างหนึ่งอันนี้ถ้าเป็นขาสั้นขาข้างหนึ่ง ถ้าขายาวก็ได้นะคะ ส่วนมากผ้าตอนนี้เขาจะทำขายาวไอ้ขาสั้นกัน นี่ค่ะ จะเป็นบล็อกแบบนี้ เนี่ยจะเป็นลายเชิงแบบนี้สวยนะคะ วางบล็อกก็ตัดได้เลยนี่ จะเป็นลายแบบนี้ ให้ดูอีกทีปึกนี้นะปึกนี้กว้างประมาณ13 นิ้วถึง14 นิ้ว ยาวประมาณ26ขึ้นนะคะ รุ่นนี้ช่างกิโลค่ะ สามารถทำงานเด็กหรือตกแต่งได้นะคะ ปึกนึงจะมีหลายสี ปึกนึงจะมีหลายสีแล้วก็มีลายดอกไม้แบบนี้ ดอกไม้แบบนี้สำหรับใครหาเป็นลายดอกไม้เอาไปทำวางบล็อกตัดของเด็ก ได้นะคะเดี๋ยวจะให้ดู ประมาณนี้ อันนี้รุ่นนี้ ดูพร้อมกันรุ่นนี้ชั่งกิโลให้ถูกๆเลย รุ่นนี้เป็นปึกเหมือนกัน กว้าง14นิ้ว กว้าง14กว้าง14 14คูณ14ค่ะ14คูณ14ปึกหนึ่งมีหลายสีเหมือนกันค่ะ สามารถเอาไปทำชุดเด็กได้กางเกงเด็กได้นะคะเอาไปทำกางเกงเด็กอะถ้างานอย่างเงี้ย กิโลชั่งกิโลเหมือนกันค่ะมัดนี่ก็ประมาณ5 โล 10 โลแล้วแต่มัดบางมัดก็อาจจะเยอะหน่อย จะค่าให้แบบนี้นะคะงานมันจะเบ้าจะแหว่งมานิดนึงออกจากโรงงาน เยอะมาก แล้วก็มีผ้าตัวนี้นะคะ อันนี้ไปใส่ขยะให้แม่หน่อย ผ้าตัวนี้จะเป็นผ้าสปันนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าสปันนะคะอันนี้เป็นผ้าสปันนะสปันความกว้างอยู่ที่11นิ้ว ยาว20ยาว20ขึ้นปึกหนึ่งจะมีหลายสี อันนี้สปันชั่งกิโลเหมือนกันของมีไม่เยอะของจะมีอย่างละนิดละหน่อยนะคะแบบนี้แม่ค้าลงไว้เพื่อที่หลากหลายลูกค้าแบบอยากได้เอาไปทำแบบงานตกแต่งเล็กๆอย่างเงี้ย อันนี้มีเหมือนกันแต่ไม่ลื้อบ่เดี๋ยวมันแกะยากอันนี้เป็นไหมนะคะไหมอิตาลีเหมือนกันชิ้นแบบเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพับนะคะเพราะว่า งานพับเยอะมากเลย ไปเอาผ้ามาอีกเมื่อวานไปเอามา300 โลวันนี้ไปเอามาอีก100 โล อันนี้เป็นลายไทยนะคะ นี่ลายไทย นี่จะเป็นลายไทยเนาะ นี่จะเป็นลายไทย อันนี้เรียกว่าลายอะไรไม่รู้เหมาะสำหรับทำเสื้อทำชุดได้เพราะว่าผ้ามันมีความเป็นชิ้นใหญ่มาก ผ้ามันมีความเป็นชิ้นใหญ่นะคะรุ่นนี้ชั่งกิโลเหมือนกันตอนนี้จะเป็นผ้าไหมอิตาลีทั้งหมดนะคะที่เอามาให้ดู ค่ะ แล้วก็เป็นลายเปลือกไม้ เป็นลายเปลือกไม้แบบนี้นะคะ ลายเปลือกไม้แบบนี้ชั่งกิโลเหมือนกัน1 กิโลได้6 ถึง 7 ล้านนะคะหน้าผ้าอยู่ที่60ประมาณนี้แล้วก็มีลายแบบดอกไม้แบบนี้สลับสลับจะเป็นลายแบบ นี่ค่ะ เพราะว่าพับไปแล้วเนาะอัดคลิปไปรอบหนึ่งแล้วนี่ วันนี้ชั่งกิโลเหมือนกันค่ะ170ใครสนใจก็ทักเข้ามาที่ หน้าเพจหรือโทร 0860745565 ได้นะคะ อึ๊บ อันนี้ก็ปึกเหมือนกัน แต่ยังไม่ได้แกะหรอกเพราะว่างานมันเยอะมันก็จะเหมือนกันนั่นแหละผ้ามันเต็มเลย ตอนนี้ขายไม่ทันละ ก็จะโพสต์ขายไปเรื่อยๆค่ะสำหรับใครสนใจอันนี้ปึกใหญ่นะ อันนี้น่าจะใหญ่อยู่นะคะ เดี๋ยวกลางเราต้องดึงให้ดูทีละชิ้นนะ โอ้อันนี้ใหญ่อยู่นะนี่ มันจะเป็นลักษณะนี้นะคะ กว้าง24น่าจะประมาณเอาประมาณนะกว้าง24นิ้วยาวประมาณ30นิ้วนะคะจะมีหลายลายจะคะลายแบบนี้ให้ เดี๋ยวจะไปถ่าย ไปแบถ่ายดีกว่าอย่างนี้มัน เยอะเกิน ไม่รู้ ซื้ออะไรมาซะเยอะแยะเลยคนซื้อ เห็นผ้าไม่ได้เห็นแล้วชอบซื้อมาเหมือนกัน อันนี้เป็นผ้าชิ้นใหญ่นะคะตัวนี้ อันนี้ชิ้นใหญ่อันนี้แมว แมวแมว อันนี้ชิ้นใหญ่ นี่แมวชิ้นใหญ่นะคะ อันนี้ทำเสื้อได้ ทำเสื้อทำกางเกงได้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปพับ คลิปนี้มาเปิดกระสอบก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปพับให้ดูเป็นมีอะไรบ้าง นี่แมว ชิ้นขนาด1 หลาขึ้นนะคะ นี่ นี่ ทำเสื้อทำกางเกงเด็กผู้ใหญ่ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นลายฮิตๆเหมือนกันทำชุดได้ เนี่ยดอกไม้นี่ก็สวยนะคะ ดอกไม้นี่สวยมากเลย ทำชุดได้นะคะ ดอกไม้นี่สวยมากทำชุดได้นะ เนี่ย เบียดเบียดอยู่หน่อยเพราะว่าผ้าเยอะ แล้วก็มีแบบนี้ อันนี้สีแดงละเป็นสีนี้ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเคลียร์ผ้าแล้วพับให้ดูนะคะ เพราะว่าผ้ามันเยอะมากค่ะตอนนี้ นี่ สีกลมสีกลมสีกลมดอกนี่ก็สวยจะมีหลายสี เดี๋ยวพรุ่งนี้ จัดให้ทุกคนดูเป็นเซตๆไปนะ นี่แมวแมว แมวก็มีนะ เดี๋ยวรอช้างน่าจะเข้าวันเสาร์วันอาทิตย์ สำหรับใครรอช้างกดรอช้างได้เลย อันนี้แมว แมวขนาด1 หลาหลากว่า นี่ค่ะ ถ้าให้แบบนี้อัดปุ๊บแม่ค้าจะลงปั๊บเลยช่องแดงเพราะว่ายังไม่มีงานส่งวันนี้ พอดีต้องส่งงานส่งรายการวิดีโอทุกวันนะคะ นี่ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะนี่ สวยนะเอาไปทำเป็นชุดได้นะเสื้อได้เดี๋ยวแม่ค้าจะพับแยกพรุ่งนี้ เราจะโพสต์ขายดีแน่นอนใครสนใจเห็นแล้วรีบทักมาเลยนะคะมีไม่เยอะนะแมวเนี่ย แมวมีไม่เยอะนะคะ แมวสวย นะแล้วก็มีดอกไม้แบบนี้ ลายใบไม้ เป็นลายเลยไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้แกะให้ดูนะคะ ประมาณนี้ ลายแบบที่เขาฮิตๆในแบรนด์น่ะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ด้วย ผ้าเต็มบ้านหมดแล้วค่ะตอนนี้ขายไม่ทันแล้วข้างในก็เต็มอีก2ห้องก็เต็มซื้ออย่างเดียวค่ะสวัสดีค่ะ